ผมว่าอุปสรรคไม่ได้อยู่ที่เป้าหมาย แต่มันอยู่ที่ตัวของเรา
คุณก็อาจเป็นคนหนึ่งที่มีอาการสายตาที่พร่ามัว อ่อนล้า จากการทำกิจวัตรประจำวัน จนลืมนึกถึงผลกระทบต่อระบบสายตา จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้ ความคมชัดของคุณจะไม่เลือนลางหายไป โฟร์ Life Transfer Factor Vista ทางเลือกใหม่กับความสดใสให้กับดวงตาของคุณ ประกอบด้วยส่วนผสมอันทรงคุณค่า ลูทีน และซีแซนทีน ช่วยในส่วนของจอประสาทตามองเห็นภาพ จุดโฟกัสชัดเจนขึ้น สร้างเกราะปกป้องจอประสาทตา เพิ่มความทนทานและฟื้นฟูเร็วหลังจากมองแสงจ้า วิตามิน A C E เสริมวิตามินจำเป็นที่ช่วยดวงตาโดยเฉพาะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ทำลายอนุมูลอิสระในเซลล์ประสาท สังกะสี องค์ประกอบของเอนไซม์จำเป็นในการทำงานของเซลล์ประสาทตา รวมถึงส่วนผสมสูตรเพื่อดวงตาอาทิเช่น สาหร่ายสีแดง ผลบิลเบอร์รี่ สไปรูไลนา ซีตรัสไบโอฟลานอยด์ แบล็คเคอร์แรนต์ ใบแปะก๊วย แบล็คเบอร์รี่ และส่วนผสมที่สำคัญของวิสตาคือ โฟร์ Life Tri-Factor Formula ช่วยให้เซลล์เม็ดเลือดขาวจำแนกและตอบสนองเซลล์ภูมิคุ้มกัน และยังช่วยสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน ในการจำแนก ตอบสนอง และจดจำเชื้อโรคได้อย่างแม่นยำ เท่านี้คุณก็มีดวงตาคู่สวย ที่จะถ่ายทอดความรู้สึกได้ดี อย่างมีคุณภาพ โฟร์ Life Transfer Factor Vista